สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกวาง Channel นะคะสำหรับ EP นี้นะคะพี่ๆขาเดี๋ยวกวางมี พามาชมไม้นะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ ราคาถูกๆนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ส่งฟรีเช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะว่ามีต้นไหนบ้างนะคะ ไปพบกันเลยค่ะ
ต้นแรกนะคะพี่ๆขาอัปสรสวรรค์นะคะพี่ๆขาต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะกวางขอราคา100 บาทส่งฟรีค่ะมีปลายทางนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวกวางขึ้นโชว์ให้ในคลิปนะคะ เบอร์โทรแล้วก็หรือว่า add ไลน์กวางมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกวางขึ้นโชว์ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับต้นต่อไปกันเลยค่ะนะคะพี่ๆขาเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขาลูกไม้หน้าสีชมพูแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ต้นที่1นะคะ
เซตต่อมา
เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ น้องสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่2นะคะ เป็นต้นนี้นะคะ2ต้นนี้นะคะพี่ๆขาวกวางขอราคา125 บาทส่งฟรีค่ะนะคะ
เซตต่อมา
ประกอบไปด้วยณเมืองนนท์นะคะ หน้าแบบนี้นะคะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2จะเป็นนพเก้านะคะพี่ๆขา2ต้นนี้นะคะกวางให้ราคา125 บาทส่งฟรีค่ะ มีปลายทางนะคะ แต่ว่าปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม20 บาทนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับต้นต่อไปกันเลยนะคะมานะคะ
เซตต่อมา
ประกอบไปด้วยลูกไม้นะคะพี่ๆขาลูกไม้ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาอันนี้ต้นที่1นะคะ ต้นที่2ก็จะเป็นฟอร์มแบบนี้นะคะพี่ๆขาอันนี้ต้นที่2นะคะ2ต้นนี้นะคะกวางก็ให้ราคา125 บาทส่งฟรีค่ะมานะคะ
เซตต่อมา
ประกอบไปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะลูกไม้นะคะ ต้นที่1นะคะพี่ๆขาต้นที่2นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องจะเป็นทรงใบแบบสวยมากๆเลยนะคะ กระดูกแบบสีเขียวนะคะ พี่ๆขาอันนี้ต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะคะก็จะเป็นแบบกระดูกสีเขียวแบบสีชมพูแบบนี้นะคะ พี่ๆขา3ต้นนี้นะคะ พี่ๆขาให้ดูความงามของน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ3ต้นนี้นะคะกวางให้ราคา125 บาทส่งฟรีค่ะต่อมานะคะ ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ พี่ๆขาน้องเป็นหน้าแบบนี้นะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ อันนี้ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่3ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ3ต้นนี้นะคะ พี่ๆค่ะกวางให้ราคา125 บาทส่งฟรีก็จะเป็นอีกหนึ่งตู้นะคะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
ที่เป็นมิเตอร์ลูกไม้นะคะ พี่ๆค่ะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ผสมนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางพาไปชมทีละต้นเลยนะคะ ว่าน้องๆจะมีแบบความงามหรือว่าความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ พี่ๆค่ะอย่างเช่นต้นนี้นะคะ พี่ๆค่ะจะมีแบบว่าหน้าแบบสีชมพูเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวกวางขายเป็นเซตให้นะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้ต้นที่1นะคะ ต้นที่1นะคะ พี่ๆค่ะ ต้นที่สองนะคะกวางก็จะเอาแบบว่าไซส์โตๆให้เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยนะคะ ไซส์โตๆแบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะสองต้นนี้นะคะกวางก็ให้ราคา125 บาทส่งฟรีนะคะพี่ๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับหน้าร้อนนะคะพี่ๆค่ะน้องก็จะมีเชื้อราอยู่นะคะพี่ๆนี่เลยค่ะน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือจะกินแบบว่ากินแต่ว่าเราต้องรีบแยกออกนะคะ ถ้าเกิดเราเจอแล้วนะคะพี่ๆค่ะน้องเป็นเชื้อรานะคะ ก็ต้องแยกออกจากเพื่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะแบบจะลามไปเลยนะคะพี่ๆค่ะกวางจะบอกว่าอยู่ที่สวนเหมือนมีบอนแคะด้วยนะคะพี่ๆค่ะน้องไม่โตสักทีนะคะ แต่ว่าเอาความ งามความตะมุตะมิมาให้พี่ๆชมนะคะใน EP นี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบ่งไม้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะบอนสีราคาถูกๆก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจสวนกวางได้เลยนะคะ เดี๋ยวกวางจะพาไปชมอีกตู้หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ
ตู้นี้นะคะก็จะเป็นตู้แม่พันธุ์นะคะพี่ๆค่ะพามาชมความงามด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบ่งไม้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นตู้แม่พันธุ์นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็จะเป็น ฝั่งนั้นก็จะเป็นฟ้าประทานพรนะคะพี่ๆค่ะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เยอะมากๆด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์โชคล่ำซำนะคะพี่ๆค่ะ ที่กวางเคยแบ่งลูกให้ใน EP ก่อนๆนั้นนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นกระดิ่งพระจันทร์นะคะพี่ๆค่ะ ทางสวนก็ยังมีเกสรอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจหรือว่าที่ทักมาบอกไว้เดี๋ยวกวางส่งให้นะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆค่ะต้นไม้บอนสีที่ให้ดอก ให้หน่อแล้วนะคะ น้องจะโทรมมากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะดูต้นนี้ของกวางนะคะเดี๋ยวกวางให้ดูนะคะ คือน้องจะแบบว่าโทรมจนเหลือแค่นี้เลยค่ะพี่ๆค่ะจากต้นใหญ่ๆนะคะพี่ๆคือเหมือนกับว่า น้องยุบลงไปแล้วก็เพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ จากต้นใหญ่ๆที่เคยให้เกสรให้เมล็ดมาแล้วนะคะ แล้วก็ให้หน่อนะคะ น้องจะยุบเหลือแค่นี้เลยค่ะ แต่ว่าก็น่ารักตุมุตะมินะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับบอนสีตู้ต่อไปกันเลยค่ะ
ตู้นี้นะคะก็จะพามาชมนะคะ ความตุมุตะมิของน้องบอนสีนะคะ พี่ๆค่ะดูค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะถ้าเกิดว่า ต้นนี้นะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้นะคะ พี่ๆค่ะกวางขอราคา ยังไงดี <laughs> 90 บาทส่งฟรีแล้วกันค่ะต้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ 90 บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ แต่ว่าน้องน่ารักจริงๆนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นต้นนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ 90 บาทส่งฟรีนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็จะมีเพชรจลัดแสงด้วยนะคะพี่ๆขาเพชรจลัดแสงนะคะ กวางให้ราคา100 บาทส่งฟรีแล้วกันค่ะต้นนี้นะคะ น้องเหมือนติดด่างอยู่นะคะ ตอนใบแรกๆนะคะพี่ๆค่ะ100ส่งฟรีนะคะ เพชรจลัดแสงนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็คือน้องลงหัวตอนหน้าหนาวนะคะพี่ๆค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้เป็นใบกลมนะคะ แล้วก็จะมี บอน ราคาแบบน่ารักน่ารักนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะพี่ๆค่ะไซส์ใหญ่ๆแล้วนะคะ150 บาทส่งฟรีค่ะพรเจ้าสัวนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ลูกไม้ต้นนี้นะคะกวางขอราคา90 บาทส่งฟรีเป็นน้องบอนใบไผ่นะคะพี่ๆค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยว EP นี้กวางลดราคาพิเศษนะคะสำหรับพี่ๆชอบนะคะบอนใบไผ่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ฟอร์มนี้นะคะกวางให้ราคา180 บาทส่งฟรีค่ะ
นะคะพี่ๆค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะต้นแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะฟอร์มแบบนี้นะคะ ต้นที่1นะคะพี่ๆค่ะ ต้นที่2นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ2ต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะ2ต้นนี้นะคะ อันนี้ต้นที่1นะคะ อันนี้ต้นที่2นะคะกวางให้ราคา125 บาทส่งฟรีนะคะ มีปลายทางนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็จะมีลูกไม้ที่เป็นแบบว่าคัดหน้านะ คัดหน้าให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ฟอร์มแบบสวยๆนะคะ อันนี้คือต้นที่1นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ต้นที่2นะคะ เดี๋ยวกวางคัดให้เอาหน้านี้เลยค่ะ แบบหน้าแบบมีด่างด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ2ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวกวางเอาออกมาข้างนอกให้ชมนะคะ อันนี้เป็นต้นที่1นะคะ อันนี้ต้นที่1นะคะพี่ๆค่ะ ต้นที่2จะเป็นแบบฟอร์มน้องสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ2ต้นนี้นะคะ กวางให้ราคา125 บาทส่งฟรีนะคะพี่ๆค่ะ น้องเป็นลูกไม้ที่สวยมากๆเลยนะคะ
ต้นต่อมานะคะ
จะเป็นฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ต้นที่1นะคะ ต้นที่2จะเป็นต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะ ต้นที่3จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ3ต้นนี้นะคะกวางก็ให้ราคา125 บาทส่งฟรีค่ะด้วยนี่ต้นที่1นะคะพี่ๆค่ะ
มานะคะประกอบไป
สวยมากๆเลยนะคะ น้องเป็นสีแบบสีเขียวอ่อนนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะคะพี่ๆค่ะเป็นทรงใบแบบนี้นะคะ3ต้นนี้นะคะกวางก็ให้ราคา125 บาทส่งฟรีนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะจะเป็นใบไผ่นะคะ
ต้นต่อมานะคะ
ทรงเป็นใบไผ่ใบหอกนะคะพี่ๆขา กระถางนี้เลยนะคะ กวางให้ราคา 130 บาทส่งฟรีนะคะพี่ๆขา
ตู้นี้นะคะก็จะเป็นตู้ที่กวาง อัพจากน้องลูกไม้กระถางเล็กนะคะ มาใส่กระถางใหญ่นะคะ ฟอร์มน้องก็จะดูสวยงามขึ้นนะคะพี่ๆขาสำหรับ EP นี้นะคะกวางต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่กดเข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ พี่ๆขาขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ